ย่างไวๆ
อืม
เจ้าเจ้าทาง
ฮะ
ออกบ่เข้าใจบ่
เนี่ย
เจ้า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 ถอยหลังถอยหลังไปทางไทยอยู่ ทางเดียว
ข้อยคิดว่าจะข้อยคิดว่าจะใหญ่ส่ำนี้จะสิบ่ไหวเด้ออันนั้นขี่รถถีบขนาดไม่ใหญ่
ทายอยู่บ่
เออขนาดไม่ใหญ่ข้อย
จักนาทีอะ
ยังบ่ไหว
จักนาทีอะ
สี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบล่ะ
เจ้าบันทึกเป็นบ่
บ่เป็น